ครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาอยู่ที่แปลงดอกบัวสวรรค์ ที่สวนอ้อยของบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือพันธุ์น่าจะเป็นไรเรสนะครับ ถ้าจำไม่ผิด นี่ลักษณะดอกจะเป็น กลีบดอกสีแดงอยู่ข้างบนนะครับ สีแดง ข้างล่างก็จะเป็นสีแดงเหมือนกัน แล้วก็จะมีเกสรสีม่วงเหมือนกันนะครับ สำหรับพันธุ์ไรเรสนะครับ ช่วงนี้ก็ เริ่มจะเห็นดอกกันแทบจะทุกต้นแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกบ่อยนะครับ ได้ฝนนะครับช่วงนี้ นี่ครับเป็นพันธุ์ พันธุ์ไรเรสนะครับ ส่วนด้านนี้ที่เรากำลังจะเดินไปนี่เป็นพันธุ์ นี่นะครับ นี่พันธุ์นี่ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร เพราะว่ามันยังไม่บานนะครับ ยังเป็นดอกตุมๆอยู่ เราก็ต้อง ไปถาม เจ้าของคนที่เราสั่งมาอีกทีนึงนะครับ ต้องรอให้ดอกเขาบานมานะครับ เราจะได้รู้นะครับ นี่นะครับ เพราะบางสายพันธุ์เราก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะป้ายที่ติดไว้มันหายหมดนะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มจะมีดอกให้เห็นนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกดอกนึงนะครับ ก็ออกจะสี สีชมพูนะครับ น่าจะสีชมพู แล้วก็มี กลีบสีเขียวนะครับ นะครับ ก็ดูกันนะครับ มีหลายหลายหลายสายพันธุ์นะครับ นี่ก็เป็น บัวลอยนะครับ บัวลอยหกศูนย์สองตั้งแต่นานแล้วนะครับ นี่ก็ยังไม่เหี่ยวเลย เป็นดอกไม้ที่มีความ อดทนมากนะครับ สวยงาม สวยงามได้ยาวนานอยู่ ชนิดที่ว่าเอาไป ปักแจกันนี่อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับ แจกันไหว้พระ ก็ สามารถที่จะไม่เหี่ยวนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ อันนี้ค่อนดักดอกค่อนข้างเล็กนะครับ นี่นะครับ ดอกจะค่อนข้างเล็กกว่าสายพันธุ์อื่น นี่ นี่ครับ ลักษณะใบก็จะแตกต่างกันไปนะครับ สีใบ นี่นะครับ นี่เขาจะเขาจะแตกกอเยอะนะครับ แต่ว่าดอกจะไม่ใหญ่นะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ ดอกเล็กๆน่ารักน่ารักครับน่ารักนะครับ จะเป็นกลีบดอกลักษณะแข็งๆนะครับ เลยทำให้เขาค่อนข้างที่จะทนนะครับ ส่วนนี้เป็นไนเป็นชมพูมะลินะครับ ตัวนี้ชมพูมะลิ อันนี้ผมจำได้อยู่ ชมพูมะลิหนึ่งดอก สองดอก อันนี้กำลัง กำลังจะออกนะครับกำลังตุมอยู่สามดอกสี่ดอก ห้าดอกหกดอกเจ็ดดอกนะครับ ชมพูมะลิมาเจ็ดดอกเลยนะครับ เจ็ดดอก นี่นะครับ ส่วนที่เห็นข้างหน้านี่เป็นแดงชาโดนะครับ แดงชาโดช่วงนี้ออกเยอะนะครับ นี่นะครับ ดอกที่หนึ่งนะครับ นี่ดอกที่สอง สาม โอ้อันนี้สองดอกนะครับสี่ห้า โอ้เยอะเลยครับ สำหรับแดงชาโด หกเจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ครับสิบดอกนะครับ แดงชาโดแล้วก็ยังไม่ออกอีก เพียบเลยนะครับ ที่จอกำลังจะ จะโผล่ออกมานะครับสิบดอกสิบเอ็ดดอกนะครับ ก็เป็นดอกไม้ที่ สวยงามเลยทีเดียวสำหรับคนที่ชอบ เรื่องความสวยความงามนะครับ สวยทนสวยนานสวยงาม สำหรับดอกบัวสวรรค์ ที่สวนอ้อยคั้นน้ำของบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ ถือว่าเป็น พืชตัวใหม่นะครับ ที่เรา นำมาปลูกเพื่อทดสอบนะครับ นะครับ ใครที่สนใจก็ลอง หาสายพันธุ์มาปลูกดูนะครับ